ครับในโอกาสที่ทางด้านมูลนิธิจังหวัดอุบลมูลนิธิกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีเราได้เดินทางมามอบทุนส่งเสริมนักกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีที่โรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณ
เราก็ได้รับครูที่ควบคุมดูแลนักกีฬา แล้วก็พูดถึงผลงานของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวน่าสนใจมากครับโดยเฉพาะน้องแป้งหรือว่าเด็กหญิงปณิตาวิจิตรธรรมซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม สอง นั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลจากมูลนิธิของเราเป็นเงินทั้งหมด ห้าพัน บาทครับผลงานโดดเด่นของน้องแป้งนะครับเด็กหญิงปณิตานี้ผลงานโดดเด่นของเรานี่คือคือเรื่องอะไรเริ่มต้นได้อย่างไรครับ
อ๋อก็เริ่มต้นจากตอนเด็กคุณพ่อเป็นคนตีปิงปองอยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้คุณพ่อก็เลยเห็น อยากให้หนูลองตีก็เลยจับหนูไปตีปิงปองเลยค่ะก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบค่ะและพ่อให้หนูตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชอบขึ้นมาเลยค่ะ
คือบรรยากาศนี่หมายว่าเกิดขึ้นภายในบ้านบ้านเรานี่มีโต๊ะปิงปองอะไรไหม
ไม่มีค่ะเกิดจากการให้หนูจับไม้แล้วก็เอาลูกปิงปองมาเล่นกันเฉยๆค่ะแล้วทีนี้ก็พาไปที่ยิมเลยค่ะ
ไม่มีเลย ไปที่โรงยิมเลยตอนนั้นอายุเราเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อายุห้าขวบค่ะ
ห้าขวบเอง พี่สามนี่คือ อันนี้ชื่อแป้งอันนี้คาดว่าชื่อมัน
ชื่อฟ้าใสค่ะ
<laughs> ชื่อฟ้าใสนะฮะฟ้าใสนี่ชื่อจริงคือ พักสุดาวิจิตรธรรมนะครับอันนี้เป็นพี่แล้วก็เริ่มปิงปองเหมือนกันไหมพร้อมๆกันไหม
ค่ะ
ครับผมเอ่อคุณพ่อบอกไหมว่าทำไมต้องผลักดันให้เรามาเรียนรู้เรื่องปิงปอง
คุณพ่ออยากให้หนูแบบร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อือหือ
ตอนเด็กหนูเป็นตัวผอมมากแต่ว่าตอนเด็กฟ้าใสอ้วนมากเลยค่ะ
โอ้ฟ้าใสนี่อ้วนมากแล้วแล้วผอมหมายว่าไม่ได้ชดเชยกันเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมก็เลยจับมาเล่นปิงปองและตัวเราเองก็ไม่ชอบด้วย
ตอนแรกไม่ได้คิดเลยค่ะ
ไม่ได้คิดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามาชอบปิงปองนี้ตอนไหนทีนี้
ตอนที่แข่งแข่งตอนแรกแล้วแบบเหมือนว่าแบบเราสนุกกับมันแล้วอย่างเงี้ยแบบ
อือหือ
เราแบบอยากอยากอยากเล่นอีกอยากแข่งอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซ้อมเลย
ตอนนั้นอายุประมาณประมาณเท่าไหร่
ประมาณประมาณเจ็ดแปดขวบค่ะ
อ๋อเริ่มฝึกนี่คือห้าขวบแล้วว่ามาอินกับเรื่องนี้ประมาณเจ็ดแปดขวบแล้วก็เริ่มลงเวทีแข่งขันด้วยลงสนามด้วยและตื่นเต้นกับมันได้รับรางวัลครั้งแรกนี่คือรางวัลอะไรครับหนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ข้างใน
หรือว่าตกรอบ
ตกรอบ
<laughs> อันนี้เป็นอันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับขณะว่าคุณพ่อฝึกให้แต่ว่าลงครั้งแรกก็ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะอ่าก็เกิดอาการตกรอบท้อใจไหมตอนตกรอบเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่ามันสนุกมันอยากแข่งอีกก็ไปซ้อมไปซ้อมเรื่อยๆค่ะก็
ไม่ อยากแข่งอีก แล้วประสบความสำเร็จเข้าไปหนึ่งสองสามตอนไหนทีนี้กี่ขวบ
ประมาณแปดขวบเนี่ยค่ะ
ประมาณแปดขวบ
ใช่ค่ะ
รางวัลที่ได้รับครั้งแรกเป็นระดับจังหวัดระดับโรงเรียนหรือว่าระดับเนี่ยไงครับ
เป็นเป็น ระดับถ้วยพระราชทานเลยค่ะได้แชมป์ถ้วยพระราชทานตอนแปดปีค่ะ
โอ้ เดี๋ยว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 เนี่ยเริ่มต้น <laughs> ในส่วนของโรงเรียนนี่คือหมายว่าเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนหรือว่าตัวแทนของจังหวัดที่ไปแข่งขันเนี่ย
มันเป็นของท้องถิ่นค่ะ
ของท้องอ๋อเป็นเวทีท้องถิ่นระดับชาติเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแข่งขันเฉพาะในองค์กรปกครองส่วนท้อง
ค่ะเป็นเป็นแข่งขันระดับประเทศค่ะที่น้องได้ถ้วยพระราชทาน
ประเทศนี้คือแข่งทุกโรงเรียนหรือว่าเฉพาะของเทศบาล
ทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเทศเลย
ที่ที่นักกีฬาที่เขาสนใจเข้าไปแข่งขัน้ทั่วประเทศทั่วไปเลยค่ะ
โอ ทั่วไปเลย
สามารถเข้าไปเลยทั้งในนามผู้ปกครองเองหรือในนามโรงเรียนสามารถไปแข่งได้เลย
ครับ
อันนี้คือได้ถ้วยพระราชทานระดับประเทศค่ะ
ประเทศเลย
ในรุ่นอายุแปดปี
แปดปีค่ะ
แปดปี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทะลุจากห้าขวบยังไม่ชอบเจ็ดขวบนี้ตกรอบนะครับพอแปดขวบนี้ไปคว้ารางวัลระดับประเทศมา
ใช่ค่ะ
เป็นถ้วยพระราชทานจากประเทศ
ค่ะ
ฝึกฝนนานไหมหมายว่าแต่ละวันแต่ละวันนี่ใช้เวลาฝึกฝนกี่ชั่วโมง
นะ ตอนแรกๆก็ประมาณประมาณแค่สี่ห้าชั่วโมงไม่ก็สอง สามสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
อยู่ประมาณเรียกว่าตายอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงพูดง่ายๆนะเอาช่วงเวลาไหน
ใช่ค่ะ ช่วงเลิกเรียนค่ะ
เลิกเรียน
ใช่ค่ะ
และโทษนะและผลการเรียนของเราเป็นไงบ้างเป็นห่วงเพราะว่าบางคนเก่งกีฬาแต่ว่าผลการเรียนกลับ
ก็
drop ลงมาแบบนี้นะ
ก็ยังไม่ทิ้งการเรียนค่ะก็เกรดเฉลี่ยก็
ไม่ทิ้งการเรียนเกรดเฉลี่ยอยู่ที่
ใช่
สาม
สามสามจุดแปด
เด่นทั้งวิชาการเด่นทั้งกีฬา แสดงว่าเป็นคนที่บริหารเวลาได้ดีมากเลยคุณพ่อกำกับดูแลมากไหม ควบคุมเรามากไหม
ไม่ค่ะส่วนมากก็ปล่อยแต่ว่าถ้าแบบถ้ามีงานอะไรเราก็ต้องรับผิดชอบเองพ่อจะไม่ค่อยบอกอะไรค่ะ ให้รับผิดชอบเอาเอง
อืม ครับแล้วเวลาลงแข่งขันนี่รู้สึกกลัวตื่นเต้นไหมเวลาที่ลงอย่างที่ว่าได้รางวัลระดับชาติมานี่ลงเวทีนี่เป็นไงอ่ะ
แรกๆก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้ว
เวลาตื่นเต้นควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยังไง
แบบ ก็สูดหายใจลึกๆแล้วก็ปล่อยออกมาก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ต้องกลับไปซ้อมใหม่เหมือนเดิม
เลยเคยตั้งเป้าไหมว่าตัวเองจะไปทะลุในระดับไหนหมายว่าเราจะไปยืนอย่างเช่นบางคนที่เขาบอกว่าระดับชาติแล้วต่อไปคือเป็นระดับอาเซียนต่อไปก็อาจจะเป็นระดับโลกแบบนี้เราวางเป้าไว้ขนาดนั้นไหม
ว่างค่ะ
วางไว้
ตอนนี้ก็ มาถึงเอเชียนเกมแล้วเอเชียนยูทเกมแล้วค่ะระดับนานาชาติระดับ
เยาวชน
ใช่ค่ะ
อายุไม่เกิน
อายุไม่เกินสิบสี่ถึงสิบหกปีค่ะ
อ๋อนี่คือวางว่าจะจะเป็นแชมป์ตัวนี้
ไม่อันนี้แข่งมาแล้วค่ะ
แข่งมาแล้ว
ใช่ค่ะก็ตกรอบไปก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าหนูอยากให้แบบพัฒนาไปกันนี้ก็ระดับประมาณระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รางวัลล่าสุดที่ได้เหรียญทองคือ
ได้เหรียญทอง แชมป์อาเซียนค่ะรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะ
แข่งที่ประเทศอินโดนีเซีย
ใช่ค่ะ
ครับ คุณพ่อมีส่วนส่งเสริมเรายังไงบ้าง
ส่งเสริมหมดเลยค่ะ
ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ท่านไม่ว่าจะทุนทรัพย์เรื่องของการให้วิธีการ
ใช่ค่ะ
ฝึกสอนควบคุมดูแลแล้วท่านผอ.ของเราล่ะครับส่งเสริมยังไงบ้างครับผม
คือ
ทางโรงเรียน
ในเรื่องของ การเรียนนะครับคุณครูเขาช่วย
ครับ
ในการจัดการเรียนการสอนของเขาในรูปออนไลน์บ้างนะครับโฮมสคูลบ้าง
ครับ
นะครับซ่อมเสริมบ้างนะครับนะครับซึ่ง ในการเรียนการสอนของน้องก็ไม่มีปัญหานะครับนะครูเขาก็ช่วยกันดีนะครับ
ครับ อืม
ดีตรงที่สองท่านนี้เขามีความรับผิดชอบนะครับความรับผิดชอบอยู่แล้วเขาไม่ทิ้งเรื่องการเรียน
อืม
นะครับส่วนในเรื่องของ การฝึกซ้อมนะครับเราก็สนับสนุนในเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนที่เราสนับสนุนได้กลับมาเราก็มีรางวัลให้นะครับท่านนายกท่านก็มอบรางวัลให้นะครับ
อืมฮึ ท่านนายกนางสาวพิทยาชัยสงครามนะครับ
ใช่ครับครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ก็จะเตรียมรางวัลให้ถ้านะครับอย่างที่ไป ไปของที่อินโดนีเซียอินโดนีเซียนะครับเขาก็ได้รางวัลนะครับเป็นเป็นหมื่นเป็นหมื่น
ครับ อืม
นะครับนะแต่ในสองคนนี้นะครับเขาจะคู่กันมาในเรื่องของการแข่งขันปิงปอง
อืม
นะครับนี่เขาเป็นเยาวชนทีมชาติเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับแต่ตอนนี้ต้องมาสู้กับรุ่นสิบเจ็ดปีนะครับแต่ตอน
หมายว่าคือข้ามเหมือนเหมือนถ้าเปิดเป็นนักมวยก็คือไปอีกรุ่นหนึ่งแล้วโตแล้ว
ครับอีกรุ่นหนึ่งก็ต้องก็ต้องมาสร้างสร้างให้ติด
อือฮึ
นะครับส่วนคนนี้นะครับสู้ในนี้ในรุ่นอยู่
ยังยังรุ่นเดียวของรุ่น
ยังอยู่
ยังยังอยู่รุ่นเดิมได้อยู่
ตัวเองอยู่อืมยังอยู่ได้ครับ
นะครับ นะครับยังอยู่รุ่นเดิมได้อยู่ก็สนับสนุนเต็มที่ในส่วนที่เราทำอยู่
ครับ เห็นว่าโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนี่นอกจากจะมีเรื่องปิงปองแล้วมีอย่างอื่นด้วยไหม
เรามีเทควันโด นะครับว่ายน้ำนะครับที่ที่ส่วนมากประเภทประเภทเดี่ยวที่ที่เราเรากำลังนี่กีฬาเออกีฬา
กีฬาด้วย
เออกีฬาครับกีฬานี้เมื่อกี้เราไปได้เจ็ดเหรียญทองอยู่ที่โคราช
โอ้
จะไประดับประเทศปลายเดือนมกราอยู่ที่ศรีเกษ
ครับ
นะครับเจ็ดเหรียญทอง
เห็นว่ามีวงดนตรีด้วย
โอ้ดนตรีเราดุริยางค์นี้นะครับเราช่วยพี่น้องในชาวจังหวัดอุบลแทบนะครับส่วนมากจะมามามานี่เราก็จะบริการไม่ว่าของชุมชนไม่ว่าของส่วนราชการนะครับก็
อือฮึ
เอ็น บี Band นี้เราไปคว้ารางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองอยู่ระดับประเทศมาเมื่อเมื่อเมื่อปีต้นปีต้นปี
ต้นปีหกแปดที่ผ่านมานี้
ครับ นี่
ทำไมแนวความคิดของท่านผอจึงผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมาจนประสบความสำเร็จได้ไหมหมายว่าเรามีครูที่ดูแลมีผู้เรียนที่มีความพร้อมหรือยังไงถึงสามารถผลักดันทุกอย่างนี้ขึ้นมาได้เนี่ยใช้วิธีการยังไงครับผม
คือคืออย่างแรกนะครับอย่างแรกอยู่ที่ผู้เรียน
ครับ
นะครับผู้เรียนมีความต้องการ
อ่าฮะ
มีความต้องการพอมีความต้องการปุ๊บนะครับเราก็ปรึกษากับทางท่านนายกนะครับในเรื่องของงบประมาณ
ครับ อืม
นะครับในเรื่องของบุคลากรซึ่งท่านก็ให้เรามานะครับปีที่แล้วเนี่ยให้เฉพาะซื้อเพิ่มเติมเข้าดุริยางค์ในก็ล้านกว่าบาท
อืมฮึ
นะครับรวมทั้งวง นะครับวงไอ้ดนตรีไทยนี่ก็ห้าแสน
ครับผม
นะครับครูนะครับของดนตรีท่านก็ให้มาในนี้มีทั้งครูดนตรีไทย
อืมฮึ
นะครับดนตรีสากลมาพร้อมดุริยางค์มาพร้อมมีครูนะครับเฉพาะทางที่ท่านให้มาครับว่าเกิดต้นสังกัดเกิด
ยอดเลยนะครับผมคุณงานมาที่อยากให้น้องแป้งได้เล่าถึงความใฝ่ฝันก็ความสำเร็จอยากเป็นตัวอย่างให้แก่น้องๆให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าเกิดจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้เหมือนน้องแป้งนี่จะต้องทำยังไงวางแผนยังไงเชิญครับ
ก็ถ้าเราเป็นนักกีฬานะคะ ก็อยากให้ตั้งใจฝึกซ้อมทุกวันทุกวันเลยค่ะ
อือฮึ
ให้มีระเบียบวินัยมากๆ ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่มีระเบียบวินัยแล้วก็อาจจะขี้เกียจบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ซ้อมก็ไม่พัฒนาตัวเองขึ้นค่ะ ก็อยากให้ทุกคนพัฒนาตัวเองเยอะๆเลยค่ะ ก็ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะ
ทำยังไงเขาถึงจะมีวินัยรักษาวินัยอย่างน้องแป้งได้จะบอกเขายังไง
ก็ระดับแรกนะคะ ก็ ตื่นเช้ามาถ้าเราไม่มีอะไรทำเราไปเดินเล่นเลยก็ได้ค่ะแบบ
อืม
ตื่นเช้ามาเล่นโทรศัพท์ก็ได้เดินไปเรื่อยๆอะค่ะ
อือฮึ
แบบให้ร่างกายตัวเองมันขยับไม่นอนอยู่นิ่งๆค่ะ
นี่แล้วก็ยังรักษาโรค เอ็น ซี ดี ได้ด้วยนะครับผมเวลาที่เจอปัญหาอย่างเช่นเจอการพ่ายแพ้รู้สึกว่าเออเจอคนนี้แล้วเราแพ้ตอนที่แพ้นี่คือ เรามีวิธีกระตุ้นให้กำลังใจตัวเองยังไง
ก็ ถ้าสมมติว่าเราเจอคนที่เก่งกว่าเราจริงๆใช่ไหมแล้วเราแบบถ้าคิดว่าเราจะแพ้อย่าคิดว่าเราจะแพ้ค่ะให้เราสู้จนกว่าจะถึงลูกสุดท้ายที่เราจะเสียแล้วค่ะ
อือฮึ ครับนี่คือการพูดคุยกับน้องแป้งนะครับเด็กหญิงปณิตาวิจิตรธรรมเป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับต้องขอบคุณคุณครูนะฮะทั้งสองท่านด้วยที่กำกับดูแลขอบคุณท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์จำพันธ์และที่สำคัญคือขอบคุณท่านนายกเทศบาลนครอุบลราชธานีครับนางสาวพิชยาชัยสงครามที่ส่งเสริมทำให้อุบลเรากลับมาโดดเด่นเรื่องของกีฬาอีกครั้งหนึ่งและก็ต้องขอบคุณท่านผู้การและทุกคนที่มีความตั้งใจที่จะให้ทุนกีฬาแก่ลูกหลานของเราอยากให้กีฬาอุบลเรานี่กลับมาโดดเด่นเมื่อครั้งหนึ่งเหมือนที่เราเป็นเด็กเราเคยโด่งดังเรื่องจอมหักคอ กรียงไกรมุทาลัยตะกร้อเรื่องของบาสเกตบอลเรื่องของวอลเลย์บอลนะครับที่เราเคยโดดเด่น ตอนนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของทุกคนต้องร่วมกัน วันนี้รายการ We Channel นะครับท่านรองวีรพงษ์และผมนะและก็ทุกท่านต้องกราบลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการของ We Channel สวัสดีครับ
ไม่รู้ว่าออกทีวีมา
อ่าโอเคขอบคุณท่านผอมากครับผมขอบคุณท่านอาจารย์มากครับผมครับ
ค่ะ
ตอบได้ดี